สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังชมคลิปของศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อวันนี้นะคะ เรามารีวิวนะคะ ในบรรยากาศของการรับปริญญานะคะจะก็ดูไปรอบๆเลยนะคะ มีความชื่นมื่นนะคะของบัณฑิตมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะใครที่อยากทราบนะคะว่าบัณฑิตรุ่น 47 นั้นทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้นะคะ ทางศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเราค่ะ ก็ได้มาแสดงความยินดีนะคะ กับบัณฑิตที่น่ารักนะคะ แล้วก็บัณฑิตที่ ทั้งสวยทั้งหล่อด้วยวันนี้นะคะยังอยู่ในปรำพิธีอยู่นะคะ ยังไม่ออกมา แต่เดี๋ยวถ้าเกิดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ตุ๊กตาจะพาทุกท่านนะคะ ไปสัมภาษณ์เลยว่าความรู้สึกนะคะ ในส่วนของการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่องศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเราด้วย เย้ เอาล่ะนะคะ วันนี้ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์บัณฑิตนะ วันนี้เรามีผู้ปกครองของบัณฑิตมารอบัณฑิตนะคะ ที่สำเร็จการศึกษาแล้ววันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงวันนี้มารอลูกสาวหรือลูกชายคะ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวได้ข่าวว่าจบบัณฑิตรุ่น 47 นี้คณะอะไรคะคุณแม่
<chuckles> แม่ก็จำไม่ได้ <laughs>
คุณแม่ คณะรัฐศาสตร์นั่นเองหรือว่าน้องลูกเกดของเรานั่นเองนะคะ ดีกรีดีมากๆ เพราะว่าเรียนอยู่แค่1 ปีครึ่งเท่านั้นเองโอ้ลูกสาวเก่งมากๆเลย ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะผู้ปกครอง
ก็ภูมิใจดีใจค่ะภูมิใจในตัวเขาที่สำเร็จได้
ค่ะ ใช่เพราะว่าไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวด้วย น้องทำงานด้วย น้องทำงานอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่โรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีราชบุรีค่ะ
โอ้โห อยู่ราชบุรี แล้วก็ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย แล้วก็ดีกรีจบเพียง1 ปีครึ่งเท่านั้นเอง ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครองด้วยนะคะ อาจารย์ตุ๊กตาก็รู้สึกชื่นมื่นไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทั้งคุณแม่แล้วก็น้องลูกเกดนะคะ ที่ให้โอกาส แนวของเราได้ดูแลในเรื่องของการเรียนให้น้องนะคะ แล้วน้องเป็นผู้หญิงที่แบบทั้งสวยทั้งเก่งเนาะใช่แล้วก็เขาก็จะแบบว่าอ่านหนังสือบางทีก็จะมีแบบว่าอาจารย์ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะทำงานก็หนักด้วย เดี๋ยวมาดูลูกสาวนะยังไม่หมดนะคะ วันนี้จะมีกำลังใจสำคัญมาด้วยสีเหลืองเลยแทนชึง สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีกล้องแล้ววันนี้มาให้กำลังใจใครเอ่ย
ป๊าป๊า
<laughs> ก็นี่เป็นอีกหนึ่งนะคะ ครอบครัวความสำเร็จนะคะ ของคุณธีรชัยสอนวิชัย จริงๆรับราชการอยู่ที่ พิษณุโลก
พิษณุโลกใช่ค่ะ
แต่ว่าบ้านอยู่ที่โคราชแล้วคุณแฟนก็อยู่ที่
ใช่ค่ะ ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ก็ตอนเรียนเขาอยู่ใต้ก็มีโอกาสได้เจออาจารย์แต่ก่อนหน้านี้ยังไม่เจออาจารย์ก็เรียนแบบว่าเรียนไปรอบนึงก็ไม่ประสบผลสำเร็จก็เลยมาเจออาจารย์พอดีแล้วมีเวลาเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทำให้จบ
แล้วก็จบไวมากด้วย1 ปีครึ่งเท่านั้นเองเป็นไงบ้างคะความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
<chuckles> ค่ะ อ๋อก็ดีใจค่ะดีใจกับความสำเร็จนะเพราะว่าเขาเหลือคนเดียวในบ้านที่ยังไม่จบแล้วเราก็ดีใจค่ะ
นี่ล่ะดีใจไหมคะป๊าป๊า
ดีใจไหมคะ
วันนี้ป๊าป๊าหล่อไหม
หล่อค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเราก็จะเห็นในส่วนในดวงตาเนาะของความสำเร็จนะคะก็คือคุณ ธีรชัยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะทั้งครอบครัวธีรชัยด้วยตอนนี้คุณธีรชัยค่ะก็อยู่ใน นะคะกำลังซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาตั้งใจมากๆด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนักศึกษาเองก็มีความมานะแล้วอยู่ไกลเนาะกว่าจะมาสอบที่มหาวิทยาลัยก็เดินทางอันนี้วันหยุดก็ต้องเสียสละเวลาตัวเองก็ต้องแบบอ่านหนังสือแล้วมาสอบที่มหาวิทยาลัยก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศนะคะของบัณฑิตของเราซึ่งมาจากหลากหลายมากเลยวันนี้นะคะมีจากเหนือมาจากใต้นะคะบางคนก็เดินทางมาด้วยตัวเองนะคะบางคนก็มากับศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปชมบรรยากาศที่มีแต่ความชื่นมื่นนะคะมีแต่ความปิติยินดีวันนี้ลองดูที่อากาศร้อนมากแต่ทุกคนสู้ไม่ถอยเลยนะรอบัณฑิตอยู่เพราะว่าตอนนี้เรารอบบ่ายกันเนาะค่ะก็น่าจะออกมาประมาณบ่ายโมงค่ะแล้วเดี๋ยวไป เจอกัน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้พบกับ ศูนย์แนะแนว Channel วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะในส่วนของพระราชทานปริญญาบัตรรุ่นที่ 47 เพราะว่าทั้งสองท่านนะเป็นบัณฑิตที่จบได้เร็วมากๆคนหนึ่งนะคะจบ1 ปีครึ่งอีกคนหนึ่งจบ2 ปีครึ่งงงมากนะคะทำไมจบ1 ปีครึ่งเพราะว่าใช้วุฒิปวสมาเนาะใช้วิธีการเทียบโอนส่วนคนนี้เต็ม steam เนาะเพราะว่าใช้วุฒิม.6
ครับ
มาโดยปกติคือเรียน4 ปีแต่จบได้ภายในระยะเวลาเพียง2 ปีครึ่งเองแต่ว่าเราจะมี เวลาคลาดเคลื่อนก็คือในช่วงโควิดเนาะที่เราไม่ได้ไปสอบไปอะไรนะคะเดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเนี่ยเขาเป็นไงบ้างอะคะ <laughs>
เป็นยังไงก็
ความรู้สึก
ดูแล ก็ดูแลดีครับตั้งแต่สมัครลงทะเบียนเรียน ดูแลแม้กระทั่งวันพาไปสอบหน่วยไหนตัวไม่ผ่านสอบไม่ผ่านก็ โทรมาบอก
ซ่อม
มาเอาให้ผ่านนะอีกนิดเดียวอาจารย์ก็โทรให้กำลังใจตลอดนะครับว่าอีกนิดเดียวนะจะจบแล้วอะไรอย่างนี้
เออ ค่ะ คือ 100% น่ะคือความมุ่งมานะของทั้งสองท่านค่ะ 99% ส่วนอีกแค่ 0.0.0.09 เป็นอาจารย์ก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเองเพราะว่าคนที่มาเรียนเนี่ยบางคนถ้าเกิดว่าไม่มุมานะไม่เอาจริงไม่เอาจังอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถจบได้เช่นเดียวกันนะคะก็นี่ก็เป็นถืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเราด้วยนะคะคุณพิคเนตก็เช่นเดียวกันเนาะตอนที่มาเรียนเรารู้สึกเป็นไงว่าจะเรียนจบจริงไหมอะไรยังไง
ครับ อ๋อตอนแรกคิดว่าเรียนไม่จบครับ
<laughs>
คิดว่าจะเรียนไม่ผ่านด้วยครับ
เพราะว่าเรามีประสบการณ์ครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่แบบว่าติด
ใช่ครับ
F กี่ตัวนะครั้งแรก
6ตัวครับ
ติด F 6 ตัวครั้งแรกแต่ใช่แต่ว่าพอเราก็มาเก็บในส่วนของการสอบซ่อมเนาะแล้วก็เก็บได้ทุกตัวเลยก็อาจจะด้วยหนึ่งคือเราอาจจะล้างในการเรียนมานานด้วยเนาะ
ผ่านทุกอย่าง ใช่ ใช่
เนาะแล้วก็บางทีเราทำงานด้วยไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะตกก็ซ่อมเอานะคะเขาบอกว่าสอบได้เป็นเรื่องตลกสอบตกเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ
ครับ
<laughs> วันนี้นะคะศูนย์แนะแนวต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยอ่ะบ๊ายบายหน่อยเย้ อยากให้พูดถึงความรู้สึกกับศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อนิดนึง
ก็สะดวกครับสะดวกแล้วก็ สามารถทำให้จบได้เร็วขึ้นโดยที่ เรามีความมั่นใจ เพราะว่ามาเรียนกับคุณครูก็มีคนจบเยอะ
อ๋อ
ได้ความมั่นใจสูงครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณธีรชัยสูสุ
ครับ ครับ
อย่างมากเลยต้องบอกเลยว่าคุณธีรชัยเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นเนาะแล้วก็เป็นคนที่หัวดีมากๆแล้วก็อยู่จังหวัดพิษณุโลกการเดินทางมาสอบที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยที่ส่วนกลางเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องยากๆของหลายๆคนแต่ว่าคุณธีรชัยก็ใช้เวลาในการเรียนแค่1
ครับ ใช่ครับ ครับ
ปีครึ่ง
ใช่ครับ
ทำไมถึงได้สั้นขนาดนั้น
ก็ส่วนมากถ้าเจอหลายๆวิชาก็จะเน้นวิชาที่ยากก่อนครับเพราะว่าง่ายเนี่ยเราสามารถไปเก็บตอนซ่อมได้อะไรที่มันผ่านครบแล้วมันก็จะไม่ต้องไปโรงเรียนใหม่ถ้าไม่โรงเรียนใหม่ก็จบแน่นอนครับ1 ปีครึ่งครับ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
ครับ
ก็ขอตบมือดังๆนะคะให้กับคุณธีรชัยสอนวิชัยนะคะหนุ่มรูปหล่อที่เราบอกเลยว่าเราเพิ่งเจอกันครั้งที่2
ครับ ครับ ครั้งที่สอง
เนาะหรือครั้งแรกเราเจอกันที่ไหน
ตอนสมัครเรียนเลยครับ
ตอนสมัครเรียนแล้วก็มาอีกทีนึงคือตอนสุดท้ายและท้ายสุดคือวันรับปริญญาพระราชทานปริญญาบัตรก็วันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งที่ให้ศูนย์การศึกษาต่อศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อได้มีโอกาสรับใช้ในเรื่องของการเรียน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะ